ไทยเราเนี่ยได้นำคณะทูตจาก สามสิบสาม ประเทศนะคะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ไปพาไปดูทุ่นระเบิดต่างๆที่เราเก็บกู้มาได้รวมถึงความเสียหายอาคารบ้านเรือนต่างๆพื้นที่พลเรือนที่ได้รับผลกระทบ พูดง่ายๆคือเอาให้เห็นกับตาเลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นให้ประชาคมโลกได้เห็นหลังจากที่เมื่อวานนี้นายมาริษ
ครับ
เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะทูต สามสิบสาม ประเทศลงพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษค่ะเพื่อให้เห็นความเสียหายของการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายของกัมพูชารวมทั้งทุ่นระเบิดที่ภูมะเขือทางกองทัพบกสรุปประเด็นสำคัญสำคัญ แปด ข้อนะคะแล้วก็ระบุว่าฝ่ายกัมพูชายังคงบิดเบือนข้อเท็จจริงเรื่องของการใช้ทุ่นระเบิดโจมตีไทยปฏิเสธหลักฐานที่ไทยนำเสนอแล้วก็อ้างบอกว่าเป็นการจัดฉากหรือเป็นระเบิดตกค้างตั้งแต่สมัยนู่นสงครามในอดีต
ครับ
ส่วนเรื่องของการประชุม RBC ที่จังหวัดตราดเมื่อวานนี้ไทยเรามีการเพิ่มข้อเสนอเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็การปราบปรามสแกมเมอร์แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับใดๆจากฝ่ายกัมพูชา ในขณะที่ฝั่งของกัมพูชาพลโทหญิงมาลีโสเจียตาค่ะ
កម្ពុជា។
ออกมาแถลงผลประชุม RBC พูดถึงประเด็นเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยนะคะบอกต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างสมบูรณ์ในพื้นที่ปักปันเขตแดนแล้วหรือไม่มีข้อพิพาทเพราะคณะกรรมการ RBC ไม่มีอำนาจตัดสินใจควรนำไปหารือในการประชุม จี บี ซี ที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ ทำให้พลตรีวินไทยสุวารีค่ะโฆษกกองทัพบกไทยออกมาตอบโต้บอกการที่กัมพูชาพูดแบบนี้เนี่ยมันแสดงถึงการยอมรับว่ากัมพูชามีการใช้ทุ่นระเบิดคุกคามทำร้ายฝ่ายไทยชัดเจนนะคะ เพราะ จะจัดการทุ่นระเบิดนี้ก็ต่อเมื่อข้อตกลงหยุดยิงสมบูรณ์แล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ